ไปเว้ยไปเว้ย ว้าว โห หือ รถมันชนกันได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห เฮียอะไรอะโอ้โห โอ้โหที่เท่าไหร่วะเนี่ย ค่อยเป็นค่อยไปซอค่อยเป็นค่อยไปซอ ติดหนึ่งในสิบได้ก็ดีใจแล้ว นี่ที่หนึ่งได้ไปเบสามเม็ด ขอยัดแซงนะขอยัดแซงนะ สีส้มด้วยรถสีส้มด้วยส้มจี๊ดด้วยโอ้โหเชี่ย มองยากว่ะ โอ้ โอ้ย มันชนกันได้ด้วยเหรอวะ ไปเว้ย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  มันขับยังไงให้มันได้ที่หนึ่งกันวะเนี่ย ผมก็ต้องเหยียบทรายใช่ไหม อุ้ยไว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 อยู่ไวอยู่ไวอยู่เรามาแรงจัดเรามาแรงจัดอุ้ยเรามาแรงจัดเรามาแรงจัด สวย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่แย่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  ขอแค่ทางตรงกูแซงได้หมดอะขอแค่ทางตรง ขอยัดแซงนะขอยัดแซงนะตรงนี้ขอยัดแซงให้หมดนะ ช้าหลบครับรถช้าหลบครับรถไม่แรงรถไม่แรงขอยัดแซงนะครับ เจอพลังคาจอเข้าไปเจอพลังคาจอเข้าไปสี่ศูนย์เก้าจูจ๋าช่วยพ่อด้วยไปแล้วแซงแล้วเดจาบูอาร์ตฟีเดอะเบบีฟอร์ ไปเร็วไปเร็วแซงแล้วแซงแล้วพลังพลังการจอพลังการจอ สวยพลังการจอพลังการจอไปแล้ว โว้ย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 เสียหลักเสียหลักไม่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 นะไม่นะ อุ้ยโค้งโค้งนี้ยากโค้งนี้ยาก ต้องขับดีๆเลยอะต้องเม้มๆหน่อยอะ มีแหกได้อะมีแหกได้อะโค้งเนี้ย โว้ยชี้หายละ อุ้ยทางยังไม่ถนัดเลยว่ะ ถ้าทางถ้าทางตรงอะพอได้อยู่ อะไรอะจะจบแล้วเหรอโหมีคนได้ที่หนึ่งแล้วว่ะ ที่เท่าไหร่วะเนี่ยขอหนึ่งในสิบก็ได้วะ เฮ้ยขอร้องขอร้องละโอ้โหได้ที่เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปดเก้า โอ้โหที่ที่สิบเฮ้ย อุ้ยไอหลงได้ที่สาม เรื่องของทิวสองอัน ไอหลง
ว่าไงพี่
มึงได้ที่สามอีกแล้วเหรอ
อืม
ได้ได้อะไร
ไม่เบเม็ดหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ไม่มึงเอาจังวะมึงขับยังไงเนี่ย
อ่ะขับไปเรื่อย
เนี่ยได้กล่องตีมาสองอ่ะ
ๆใช่เหรอคุ้มแล้ว
เออเออเออ
พี่รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มาอีก
มีอีกเหรอ
นี่พี่ซอพี่ซอมานี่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 
อ๋อ อ๋อคือเขาจะมีอีกรอบใช่ไหมครับ
นานปะนานปะนานปะ
นี่